สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรจอ ดูดวงช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ หก เมษายน 68 ในแง่มุมของงานเงินความรักดาวเด่นและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจได้ชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวจอ คุณมักจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้ดีมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงต่างๆได้เก่งเป็นผู้มีบุคลิกแบบเปิดเผยไม่กลัวไม่เกรงต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น และในบางมุมเนี่ยคุณชอบดนตรีศิลปะการแสดงต่างๆชอบดูหนังชอบดูละครโดดเด่นในเรื่องของการหมุนเงินต่างๆสร้างเสน่ห์จากคนรอบข้างได้ดีทีเดียวนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของอารมณ์และจิตใจของชาวจอความมั่นใจในตัวเองความทะเยอทะยานสูงความเชื่อมั่นความใฝ่สูงต่างๆหรือการคิดการไกลต่างๆเนี่ยคุณก็ทำได้ดีสำหรับชาวจอในช่วงนี้ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของคุณชาวจอนะครับถือว่าอยู่อยู่ในช่วงที่พีคที่พีคก็เพราะว่า คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีเพราะว่าคุณวิเคราะห์ถึงปัญหา ถึงความตกต่ำต่างๆเนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรและแก้ไขที่ต้นเหตุเนี่ย คุณจึงสามารถที่จะปรับปรุงจุดอ่อนของคุณ ให้มีน้อยลงและเป็นจุดแข็งมากยิ่งขึ้นรวมถึงสามารถที่จะเพิ่มเติมสิ่งดีเพื่อให้ คู่ค้าของคุณประทับใจ ได้ดีมากยิ่งขึ้นและคุณสามารถที่จะสร้างอิทธิพลเพื่อโน้มน้าวให้คุณได้เปรียบเรื่องของการหาเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งการเงินที่ดีสำหรับชาวจอก็คือธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้อำนาจบารมีหรือการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่างๆการได้รับสัมปทานการได้รับโควต้าการเก็บค่าลิขสิทธิ์การเก็บค่าเช่าต่างๆเนี่ย ซึ่งสไตล์ในการหาเงินของคุณเนี่ยคุณมักจะมีหัวในการหมุนเงินมีหัวในการจับผิดมีหัวหาในการพูดจามีความช่างสังเกตสูงและไม่ชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจไม่ชอบทำอะไรที่มันเหมือนใครและมองในสิ่งที่คนอื่นมองไม่ค่อยเห็นแต่คุณมักจะมองเห็นโอกาสเหล่านั้นนะครับซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ชาวจอ เนี่ยหาเงินได้เก่งนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้การเงินของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีความมั่นคงสูงๆและแม้ว่าจะหาเงินจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้มันผ่านสบายไหลลื่นและหากจะเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้มันมีโชคจากแบบที่คุณต้องการอีกด้วย ในมุมต่อไปดูเรื่องของการงานกันบ้างคุณมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าใช้พลังทางสมองที่เป็นเลิศคุณฉลาดในการเจรจาในการค้าขายในการต่อรองทางธุรกิจมีความสามารถในการอ่านใจคนรอบข้างได้ดีอ่านใจหุ้นส่วนอ่านใจคนคู่สนทนาผู้บริโภคของคุณได้ดีและโดดเด่นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การโฆษณาต่างๆด้วยความคิดที่มันแปลกแหวกแนวแปลกใหม่ ไม่ซ้ำแบบคนอื่นนะครับไม่ซ้ำแบบใครและสามารถที่จะสะกด โดยสามารถที่จะดึงดูดเงินในกระเป๋าของคู่ค้าของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชาวจอมีทักษะในการสร้างชื่อเสียง สร้างกล่อง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับงานที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดี ด้วยคุณมีความซื่อสัตย์ในงานที่คุณทำอยู่ คุณทำด้วยความสนุกสนาน ทำงานด้วยความสร้างเสน่ห์ไปด้วย ด้วย skill อย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณชาวจอคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้งานที่คุณทำอยู่เนี่ยทำด้วยความสุขุม ความรอบคอบ ทำด้วยการวางแผนอย่างดีในเรื่องงานเนี่ยไม่อยากแบบยาวนานเนี่ยให้มาประสบความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนานั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เป็นความได้เปรียบสำหรับชาวจอก็คือคุณนั้นมักจะเข้าใจ หรือสามารถที่จะเดาใจคู่สนทนาได้เป็นอย่างดี คุณจึงสามารถที่จะ เฟ้นหรือหาคำพูดที่มันเป็นบวกในการพูดจารวมถึงคำพูดเนี่ยที่สามารถสร้างมิตรภาพที่ดีให้กับคนรัก หรือทำให้คนรักของคุณรู้สึกดีทำให้ครอบครัวของคุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น แม้ว่าในบางครั้งเนี่ยคุณจะออกอาการแบบว่าใช้คำพูดที่มันเสียดสีหรือปากจัดบ้าง หรือใช้โวหารเนี่ยวาทะที่มันเด็ดที่ แฝงความคมกริบเนี่ยความรักของพวกคุณเนี่ยก็ยังพอไปต่อได้นะซึ่งอาจจะแฝงความหมั่นไส้บ้างในความรัก เพราะว่าคุณจะออกแนวแบบหัวแข็งดื้อคล้อยตามคนอื่นได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความรักของพวกคุณเนี่ยจะดีมากหรือจะดีน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนรักของคุณนั้นเข้าใจในความเป็นตัวตน เป็นอัตลักษณ์ของตัวคุณขนาดไหนนะครับ เพราะว่าคุณก็มีข้อดีเยอะเช่นกัน เพราะว่าอย่างน้อยคุณนั้นก็มีความซื่อสัตย์ต่อความรัก หากจะรักใครเนี่ยก็รักจริง ยากที่จะเปลี่ยนแปลงอีกด้วยนั่นเอง แล้วความรักในความปรารถนาของคุณชาวจอคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้ความรักของพวกคุณเนี่ยมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันไปตราบนานเท่านานนะครับ และประสบความสำเร็จด้วยกันในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ รวมถึงการเงินในครอบครัวเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นสูงอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวจอว่าเป็นพวกที่มีหัวในการพลิกแพลงต่างๆที่ดี มีความสามารถในการเลียนแบบ มีวาทศิลป์ ที่คม หรือว่าสามารถที่จะอ่านจิตอ่านใจได้ดีนะครับ และเป็นนักขายแบบหาตัวจับยาก มองในสิ่งที่คนอื่นไม่มองเนี่ยหรือมองไม่เห็นเนี่ย แต่คุณมองเห็นและใช้มันมาให้เกิดประโยชน์ได้ดีอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวจอ สิ่งดีของคุณก็เกิดจากการที่คุณเป็นประเภทแบบไม่เกรงกลัวสิ่งใดทั้งสิ้น มีอุดมคติในการใช้ชีวิตทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเปิดเผย และสามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ได้ในเวลาเดียวกันอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีทั้งวิชามารและวิชาเทพในร่างคนคนเดียวกันนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหากคุณวางแผนอย่างดีเนี่ยแบบรอบคอบเป็นแผนระยะยาวด้วยแล้วแล้วก็ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้อีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นไดเนสสำหรับชาวจอก็คือเลข เจ็ด และเลขหนึ่ง จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรจอดูดวงช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ